ปึ๊บ อ่ะ เอาใหม่ อ่ะ มาดู ตอนนี้เห็นไหม มันมี div ที่ชื่อว่า price แสดงอยู่นะครับ อ่า เมื่อสักครู่เราได้ทำการแบ่งโค้ดไปแล้วใช่ไหม ทีนี้เราจะทำการเข้าถึง div ที่ชื่อว่า price ผมก็ใช้ทำการคำสั่งนะครับ window dot content dot document แล้วก็ get element by class name นะครับ ศูนย์ ใส่ศูนย์ไปด้วย เพราะเราระบุถึง class นะครับ class name อะไร price p r i c e นะครับ เราทำไงให้ตัว เอช ที เอ็ม แอล ที่มันซ่อนตัวอยู่แสดงตัวขึ้นมานะครับ ตอนนี้อ่าเรายังไม่ต้องไปถึงขนาดนั้น เราเอาแค่ว่าอ่าเราต้องการใส่ใส่ text เข้าไปในในโครงสร้างนะครับ ในโครงสร้าง price ตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการเอ่อเขียนคำสั่งเพิ่มข้อความเข้าไปใน element นะโดยใช้คำสั่งโดยใช้คำสั่ง text content นะครับ dot text content เท่ากับ แล้วก็ผมก็จะเอาราคาชุดนี้มาใส่ปั๊บบวกด้วย b แล้วกัน บาทอะนะครับ ราคาบาท เสร็จแล้วนะครับ ถ้าถึงตอนนี้ณเวลาเนี้ยตัวโค้ดเขาจะทำการเพิ่มตัวเลขราคาใส่เข้าไปในนี้แล้วนะ เสร็จแล้วผมจะทำให้เขาแสดงตัวนะครับทำให้เขาแสดงตัวโดยใช้คำสั่ง style ของของ JavaScript ไปแหละ ไม่ใช่เพื่อเพิ่ม ซี เอส เอส หรือระบุ ซี เอส เอส ให้เขา display เหมือนกับว่าให้เขาแสดงตัวขึ้นมา วิธีการเขียนก็ง่ายๆครับ นี่เลยพี่ Google เขารู้ทุกอย่างนะครับ เขียนไปเลยครับ JavaScript Java นะครับ S style display นะครับ style display ดูซิว่าโครงสร้างเขาเขียนยังไง เห็นไหม style display none นะ มีตัวเลือกอะไรบ้าง display มีมีบล็อกด้วยนะครับ เราจะเอาบล็อกแล้วกัน style display block ปึ๊บ style display นะครับ B L O C K นะ style display block ทีนี้เราไปดูซิว่า ไอ้โค้ดคำสั่งของเราเนี่ยจะใช้ได้ผลหรือเปล่า แล้วเราผมจะทำการ pause ตรงนี้ก่อนนะ pause ไว้ก่อน อย่าเพิ่งให้เขา บันทึกอะไรทั้งสิ้นนะครับ P A U S E นะคะ ปั๊บ อ่ะ ปิดไปก่อน ปึ๊บ มีมาหรือยัง อ่า มีมาแล้ว เห็นไหม มีมาแล้วแต่ว่าไอ้ราคามันด้านขึ้นไปอยู่ด้านบน เห็นไหม ส่วนนี้ผมจะขอแก้ไขในจุดนี้แล้วกันนะครับ อ่า เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ นิดนึง ตึ๊ด มาแล้วฮะ ตรงนี้ เห็นไหม ตอนนี้เขามาอยู่ใน ในรูปแล้ว คือส่วนไหนที่ผมสามารถแก้ไขแล้วฝังเข้าไปใน โค้ดได้เลยเนี่ย ผมก็จะฝังเข้าไปในนี้เลยนะครับ เพื่อที่คุณเวลาคุณเอาไปใช้งานมันก็จะได้ง่าย ส่วนไหนที่คุณต้องไปเขียนเพิ่มเนี่ย คุณก็ทำตามผมไปนั่นแหละ นะครับ ทำตามจุดๆนี้ไปก่อน เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้ให้คุ้นเคยกับคำสั่งไปด้วย นะครับ ตอนนี้เรา เรา เราได้ราคามาแล้ว นะ แต่ เอ๊ะ เมื่อกี้ เอช ที เอ็ม แอล เราเขียนว่าราคาไปด้วยหรือเปล่า อ่ะ ไม่เป็นไร อ่า เผอิญว่าเวลาเรา add text เข้าไปเนี่ย เขา หายหมดเลย <laughs> เราก็เขียนคำว่าราคาไปเลยแล้วกัน ง่ายดีนะครับ เอาง่ายๆ ราคาตามนี้แหละ อ่า ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตำแหน่งอาจจะอยู่ต่ำลงไป แต่ทีนี้ผมจะทำการเพิ่ม จำนวน font size นะครับ เหมือนเดิมผมก็ไปหาใน Google นั่นแหละ Style font size F O N T นะ font size มาแล้ว font size X large เราเขียนเป็นพิกเซลก็ได้นะ หรือจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ มันจะมี x small x อะไรพวกนี้ เราใช้ตัวนี้ไปก็ได้ แต่ผมจะใช้เป็น พิกเซลนะครับ ก็คัดลอกชุดนี้มา ก็เนี่ยวางลงไป font size เอาเท่าไหร่ สมมติว่าผมเอา ยี่สิบ แล้วก็ใส่ px เข้าไป ปิดนะครับ ตอนนี้ราคาตัวใหญ่ขึ้นละนะฮะตัวใหญ่ขึ้นละ ใหญ่พอไหมใหญ่พอไหมเพราะว่ายังนะยังยังไม่พอ ก็เราก็สามารถใส่เข้าไปอีก เอาเป็นยี่สิบห้าไปเลยนะยี่สิบห้า แล้วก็ตำแหน่งจุดวางนะครับตำแหน่งจุดวาง ถ้าอยากเปลี่ยนนะครับ ก็เหมือนเดิม ฟอนต์เอ่อ style position คือความหมายมันก็ตรงตรงตัวอยู่แล้วครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ position เอ่อ position style top นะฮะ absolute style อ่ะ position มันนั่นอยู่แล้ว เราจะเอา style top ตัวนี้มามาใช้งานนะครับ ลองดูนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น dot bottom b o t t o m bottom เมื่อกี้เราใส่ไปเท่าไหร่นะ ใส่ไป สามสิบใช่ไหมดังนั้นผมจะใส่ไปประมาณร้อยนะแล้วลองดู ลองดูว่าเขาจะได้ใช้ได้ผลหรือเปล่าปึ๊บอ่า ตอนนี้ราคาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้ให้มาอยู่ตรงขวาได้ไหม ก็ได้นะครับ ตรงขวาก็ได้ เพราะตอนนี้มันไปบังนะครับ ก็ใส่เป็นฝังเข้าไปเลยฮะ ชุดนี้เลย bottom ใช่ไหม อ่า rig นี่ฮะ right right ชิดขวา ศูนย์ พิกเซล นะครับ ฝังเข้าไปเลย เข้าไปในโค้ดเลยปึ๊บ มาไหมปึ๊บ right ศูนย์ left ศูนย์ปึ๊บ อ๋อ โอเค ดังนั้นผมเอารถชุดนี้ออกแล้วกัน เพราะว่าเขาไม่ฟังนะครับ ไม่ฟังที่ อ่ะ พอ พอดีพักเขาเรียกขัดจังหวะนิดนึง ผมไปปรับโค้ดให้นะครับ ตอนนี้ ไรท์เราได้เป็นศูนย์แล้วนะครับ พอปรับเป็นศูนย์เสร็จปุ๊บเนี่ย ปัญหาคือ อพอเราใช้งานนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ปุ๊บ ราคามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันดูสูงไป นะครับ แล้วก็ปรับซะ ตัว bottom เนี่ย ให้ให้ให้อยู่ประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบ หรือ สิบห้า ก็ได้ อ่ะ ให้เท่าๆกันนะ สิบห้า นะครับ ลองปรับปรับเล่นๆดูได้นะครับ ลองใช้ใช้ดู นะ นะฮะ อยู่ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมาเราบอกว่า เฮ้ย พี่มัน ดูมัน มันชิดไปนะ นะ ชิดไปนะครับ คำสั่งที่เอาไว้เว้นระยะห่างนะครับ อ่า คุณจะอาจจะใช้วิธีการ ในตรงราคาเนี่ย บาทเนี่ย ผมใช้เคาะอย่างนี้ก็ได้ นะ เคาะอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เอาไปรัน นะครับ เคาะแล้วเอาไปรัน ปุ๊บ มีมาไหม ไม่มา ใช้ไม่ได้ อ๋อ ใช้ไม่ได้ ก็เอาใช้วิธีการ คำสั่ง padding นะครับ จำไว้ padding style padding อ่า padding right นะครับ ปุ๊บ นะฮะ style padding right เขียนอย่างนี้